มาแซมนาครับ น้ำก็ยังไม่มีเท่าไหร่แล้วครับ ฝนตก ต้องเอาจอบแซะแซะครับ นู่นนู่น คุณแม่อยู่นู่น ก้มๆเงยๆอยู่นู่น พ่อก็มาอยู่ พ่อสาทรยังมาอยู่ตรงนี้ครับ ฝนตกใส่น้ำ เอ้ย น้ำ ฝนตกใส่ข้าว ข้าวก็เริ่มจะงามแล้วครับ เขียวชอุ่มไปเลย นี่พ่อสาทรก็ดำนี่ นิดๆหน่อยๆ ต้องเอาจอบแซะนะ เอาหญ้าก่อน เอาหญ้าออก แล้วก็เอาจอบแซะ เสียมครับ ไม่จอบ เสียม วันนี้ลมแรงนะ ฝนตกเมื่อคืน มีน้ำหน่อยหนึ่งก็ถางไปนู่น ดำไปนู่น ยาวไปนู่น ข้าวก็เริ่มจะงามแล้วครับ นี่ดีนะฝนตกใส่ ไม่งั้นตายนะครับ ตรงนี้มันดินเค็มครับ ดินเค็ม ข้าวคอยจะตายครับ นี่ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก็ไปถอนที่นู้นมาดำตรงนี้ครับ ยาวไปนู้น ยาวติดไปนู้นเลย ฝั่งตรงนี้ของน้องแซมแล้วครับ น้ำมาเมื่อวานนี่แหละ นี่ของน้องแซม น้องแซมหลายวันแล้ว ดำไว้หลายวันแล้วครับ ฝนมาก็พอดีเลย นั่งอยู่ ไม่ได้เดินเลยครับ ให้ดูประมาณนี้นะครับ น้ำมาก็ พอน้ำมาก็มาแซมข้าวที่ว่างๆ ที่ข้าวมันไม่ขึ้นนะ ที่ข้าวมันไม่งอกครับ ก็ติดกันกับของน้องนี่แหละ คนละ น้องได้ 7 ไร่ แต่แม่ได้ 5 ไร่ 4 ไร่ 5 ไร่ พามาเที่ยวทุ่งนา ท้องฟ้าอัน ทุ่งนาอันกว้างไกล กว้างจริงๆนะทุ่งนา ก็ประมาณนี้ ท้องฟ้าฝนมา ฝนตกเมื่อคืนนิดนึง ก็เลยออกมาดูเขา โอ้ เขาปลูกอ้อย พามาเที่ยวทุ่งนาบรรยากาศสวยๆ ลมเย็นๆ ครับ ลมเย็นจริงๆ นะ ข้าวก็พัดไหวๆ ไหวๆ นี่ดีนะครับว่าฝนมา ถ้าฝนไม่มา แย่เลย สงสัยจะตายเหมือนกัน ข้าวเหลืองก็ตายหลาย ถ้าฝนไม่ตกใส่เป็นฟางหมดแล้วครับ เพราะว่าเป็นนาตรงนี้มันเป็นขี้เกลือ ขี้เกลือก็ไม่ยากครับ ถ้าว่าปีก่อนนู้นไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองดินนะ ตายครับ ปุ๋ยปรับดินอะ เราหว่านปุ๋ยแล้วก็ พอหว่านปุ๋ยแล้วก็ พอไถแล้วก็หว่านปุ๋ยครับ หว่านปุ๋ยปรับดินให้ดินมันไม่เค็ม เพราะว่าดินเราเป็นดินเค็ม ก็พอเอาซื้อปุ๋ยมาใส่ พอไถแล้วซื้อปุ๋ยใส่หว่านแล้วก็เอาหว่านข้าว แล้วก็พอหว่านข้าวเสร็จก็คาดกลบไถกลบเลยครับ กลบข้าว กลบทั้งข้าว กลบทั้งปุ๋ยแล้วครับ ไปพร้อมกันเลย มันถึงออกมาเป็นอย่างนี้ ปีนี้ถือว่าดี เขียวชอุ่มไปหมด พ่อสาทรก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ฝากช่องน้อยๆ ของพ่อสาทรด้วยเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเลิฟให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ